สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อรุณสวัสดิ์พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับ วันนี้เอาวันที่ 20 ครับ เอาวันนี้เราจะไปถวาย เอ้ยไม่ใช่ เราจะไป บริจาค อิฐหินปูนทรายกันครับ ที่บ้านหนองไม้งามครับ บ้านไฟไหม้ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ เราก็จะไปกันอย่างนี้แหละ วันนี้เราจะไปทำบุญด้วยกันครับ ทุกท่าน นะ ใครที่ร่วมบริจาคเงินมาก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกท่านด้วยนะครับ ไหนมาหมอตาล เดี๋ยวจะให้หมอตาลเช็ครถก่อนครับ โอ้โห คือเมื่อวานน้องมะนาว ครับ เมื่อวานได้ยินข่าวว่า ติดครับ ขนาดจอดในร่มยังติดเลย ตาล ไหนมัน ทำอะไร ดูน้ำด้วยมีน้ำไหม ฮะ นี่เอานี่ลงนี่ เอาไว้ตรงไหนวะเอาไว้เต้มเอาไว้ตรงนี้แหละ
เอาเต็มใส่ไว้นี่ มันใส่อยู่นี่หรอ
ใส่มาแล้ว นี่ยกลงไว้ข้างบ้านนี่ สงสัยมันบริจาคให้หรือเปล่าวะ ไว้ใส่คุณปู ไปท่ามกลางสายฝนครับวันนี้ ต้องเอายางลงด้วยได้นี่
ลงหมดแล้ว เลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
เหล็กนั้นไม่ต้องเอาลงแล้ว เอาผาดไว้นี่ก็ได้ เอาแต่แป๊บนี่ลง บล็อกประมาณ 1,000 ก้อน เยอะไหม1,000 ก้อนอ่ะ
2 เลท
ฮะ
2 เลท
อ๋อ2 พาเลท ก็ไม่เยอะนะ
เลทละ500นี่ก็พอดี
2 พาเลท โอ้นั่นจะ3 พาเลทนั่นแหละ 1,500 ก้อน
เอาได้ เร็ว
3 พาเลทใช่ไหม อันนี้จะให้หมอตาลครับคุณปู่ครับ เฮ้ยเอานี่ไปไว้ข้างหน้าด้วยเนี่ยเกือบหล่นแล้วนั่นน่ะ เออ เอาไว้ตรงนู้นตรงมุมนู้น โจทย์จนหญ้าขึ้นครับดูครับ ขึ้นเร็วมากหญ้า
ยางเนี่ยลง
เอาลงแล้ว มันจะถึงไหมล่ะ มันถึงไหมถ้าใส่พาเลท วางไว้ข้างหน้านั้นมันใส่ได้ไหม ใส่ได้3พาเลทไหม ไม่ได้แล้วมั้งเนาะ
ไม่ได้ติดกับ
เดี๋ยว กิ้งลง ปล่อยเลย ยางระเบิดยางระเบิดอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงพี่หน่อย
นี่บอกแบบทำลม
นี่แหละ
เราใช้แบบแท่นเลยบอกนี่
ซื้อมาไม่ได้ใช้ ฮะ
ใช้แบบแท่นมาเลยบอก
ใช้เหมือนติดรถทั่วไปเลยติดเกียร์เลยไอ้ติดปั๊มเลยอะ เอาครุมาใส่นี่ทูล้างนี่หน่อยดิเนี่ย
เลยนะ
ตัวโลเนี่ยให้มันดูเงาหน่อยดิ ใส่น้ำอะไรวะน้ำแฟบ หรือใส่น้ำยาวะ เอาน้ำยามาให้หมอตาลดีกว่า <coughs> เดี๋ยวเอาน้ำยานี้มาให้ ล้างสะอาดหน่อย กิกะครับเดี๋ยวเอาน้องมะนาวออกก่อน ตาติดไหมเนาะ น้องมะนาวก็จะไปใส่หินครับวันนี้ มีน้องมะนาว น้องนนท์โตเต้ม3 คันครับ โอ้เดี๋ยว ตาติดอยู่เดี๋ยวผมเอารถฟอร์ดออกก่อน เงาไหมใช้น้ำยานี้ นี่เป็นน้ำยาผสมกับน้ำมันโซล่าครับ นี่เดี๋ยวล้างน้ำ ล้างกับน้ำเปล่าก็สะอาดแล้ว เดี๋ยว วันนี้เราก็ ไปทำบุญด้วยกันครับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สำหรับใครที่ท่านใดที่โอนเงินมาช่วยนะครับ ก็ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ ถึงไม่ได้มาแต่ท่านก็ยังได้ร่วมทำบุญนะครับ เราก็ไม่ได้มีอะไรช่วยมากมายครับ เราทุกคนก็ร่วม บริจาคเงินกันช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ อย่างน้อย เขาก็ยังมี อุปกรณ์ในการสร้างบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินครับเอาเป็นอุปกรณ์เลย อิฐหินปูนทราย ให้แต่อยู่ละแวกโซนแถวๆนี้ เราไปเราช่วยได้ครับ เราช่วยทุก เอาไว้ว่า เอาใจช่วย ทุกท่านแหละ ทุกคนเลย เดี๋ยวผมเอารถโดดออกข้างนอกก่อน ลมน่าจะเต็มแล้วมั้งนี่ โอ้ทำไมเร่งเครื่องแรงอย่างไรโอ้ แรง โอ้ลมเต็มแล้วนี่หว่า อุ้ยทำไมคาดแข็งจังเลยฮะ อู้ขาดไหม อู้เกียร์ เอาโดนเกียร์ถอยนี่หว่า <laughs> โอ้คาดสูงมากเลยอะ ปล่อยจนจะหมดเลยไหม ชนไหม วุดวิดครับ ชนไหมชนไหม กำแพง ไม่ชนครับวุดวิดวุดวิด เอ้ยเรียบร้อยนิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหา จอดตรงนี้ไม่น่าไหลนะ เดี๋ยวเอฟสักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ล้อหลังมันไปชนกับ กองดินครับ เป็นเนินดิน เอาให้เป็นเบรกมือไปเลย โอ้ โอเค ตรงนี้แหละ โอ้ลืมเบนลืมเบน อู้ น้ำไหลเลย ละลืมเบนครับ ตามอยู่บ้านฝนตกน้ำท่วมไหม
อู้น้ำท่วมเลยทางซ้ายน้ำท่วมถนนอบเลย
ฮะ
ถนนลาดยางโคกยางไปโคกใหญ่
นี่
น้ำท่วมขังเลย
อู้
น้ำอย่างลึก ทุ่งนาแถวนั้นไปหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเลย
น้ำนะ
สวนยางอะไรขึ้นมาติดถนนเส้นนี้เลยเส้นรัดเส้นถนนน้อย
เออ
น้ำจากไอ้ห้วยมอ เต็มเลย
บ่ อู้
เยอะเลยโคตรเต็มเลยแหละ
เป็นแต่ปลาเยอะเนาะ
คนหาปลาเต็มเลยวันนี้กลางลาดยางเลย
โอ้ มันหลากลาดยางเลยบ่
ลักลาดยางเลยลาดยางเส้นโคกยางไปโคกใหญ่
เออ
ลักลาดยางเลย
อู้ยาวไหม
ยาวรู้ประมาณ700 เมตร
อ๋อตอนนี้นะเมื่อเช้านี่นะ
ตอนนี้ นี่แหละคนเต็มเลย
ก็น้ำมันไปจากนี่เนาะ
นั่นแหละน้ำวิ่งไปที่นี่
น้ำไปจากนี่หมดเลยอ่ะ
มันไปล้นห้วยสมอ ไปแล้วถนนลาดยางระบายไม่ทัน
อู้
มันข้ามถนนข้าวอะไรจมหมดตรงนั้น
อู้ เอาเองว่ามันถึงคนชัยไหม ถึงเนาะ
ไปทางระเวียนู่น
บ่
ไปทางระเวีย มันไปทางนู้น
อ๋อ
น้ำเนี่ยไปทางนู้น
อู้น้ำป่ามาอย่างน่ากลัวเลยนู่นโคตรเฮยอ่ะ
ไป
เอ้ยหลากถนนเลย จากโค้งโคตรเฮยไปถึงปั๊มเลยอ่ะปั๊มที่ชมพูอ่ะ หลากเต็มถนนเลย
สายนั่นอ่ะอาจจะไปประคนชัยเส้นถนน
ละหานทรายอ่ะ
นั่นแหละ
โนอึนเป็นพิษ โอ้โห เกิดมาก็เพิ่งเจอแหละ
ตั้งชื่อโนอื่น เกิดที่เกาหลีมั้ง
ฮะ
พายุเนี่ย
ไหน
มันขึ้นมันเกิดที่พายุมันเกิดที่เกาหลี
ไม่รู้
ขึ้นไปประเทศไทย
เดี๋ยวเราชมตอนล้างน้ำออกครับ โอ้ฝนหนักขึ้นหนักขึ้นเลยครับ นี่ บ้านกวดหนักเลยทีนี้ฝน ท่วมหนักเลยครับ
ที่นาตามที่น้ำท่วมเลย
ไม่เหลือ นี่เงาแวบๆเลยเห็นไหม โอ้เราวิ่งไปเราไปจอด ล้างตรงกลางถนนเลยน้ำหลาก
อะไรของเรา
เอาแวบเอาแวบ ล้างไปก็เปื้อนคือเก่าแล้วครับ ไอ้ฝาครอบนี่ วิ่งไปก็โดนพวกไอ้ ละอองฝนครับ กระจายฟุ้งเลย ล้างถูๆไปดีกว่าไม่ล้างครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เจอกันครับตอนไปใส่ ไปขึ้นหินขึ้นหินขึ้นปูนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝนตกยังไงเราก็ไปครับวันนี้ ตั้งใจไปแล้วเราก็ต้องไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนครับ สวัสดีครับผม